จัดครับจัดครับผม
นักเมื่อเมื่อนี่
เอ้ยนักไอ้นักไอ้ คิงจัด
ตัวรับได้ลูกตรงนี้เดี๋ยว
เออ
อะไรเมียจับหัวแต่ละ
เหยียดว่ากูนี้ตั้งคืนอย่างนู้น
ฮะ
โอ้ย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 
เบตเตอร์ไม่มีใช่ไหม
กองกันกองกันกองกันลงน้ำ
เออนะ
เรือเดียว
ไปเลยไปเลยไปเลย
ปีสามโดน อาจากโลมาเลยปีสาม
แต่ไม่รุดนะไม่ไม่ไปได้พื้น
ตามเหรอ
ตี
เนี่ยตั้งไงดูไหม
ไม่ได้ขึ้นเลยกู
เฮ้ย
เข้าไปกลางว่าที่อยู่ครับอยู่ที่นั่น
เอ้ยเอ้ย ชัดเจนจริง
ต้องตัดเครื่องตามมาเนี่ย
เอ้ย
ไปเล่นไปเล่นไป
หลุนกับผมข่าวขาวกับผมข่าวขาว
เตอร์ไหม
โอ้ย
เบตเตอร์มีไหมเบตเตอร์
เล็กครับ
เบตเตอร์มีไหม
เตอร์
ไม่มี
อ๋อเจ้า
นี่ไอ้โชดีเอาตุ้งมือใส่หยิบหยิบบ้างขึ้นดิ
มองเลยเสียดเสียดเงย
ตาลังไงกูเล้งตาลัง
อ่าตุ้งมือกันนะ
อ่ะตุ้งมือร้อนนี่ ใช่เลย
มือจับ
จับซ้ายเลยก็เอามือจับหาง
มวนขึ้นมาแล้ว
เดี๋ยวมันไม่ขึ้น มันเหวนอยู่ แค่แต่
เล็กเนี่ย ต้องไปจับมงก็เป็นลมเลย
น้ำสามสิบเปื่อนน้ำสาม
เอ้ยได้ดู
นี่น็อตนี่สามลูกได้
ติดกลางมาเลยนู้น
เอา
กลางเป้าเนี่ยมันต้องต้องต้องเจ๋เลย
ห้างเก็บอยู่
เฮ้ยได้ไหมน้องก็ได้ มันก็ได้มันก็ได้ จับหางเลยร้อน
มึงไม่ปล่อยวัว
ดูย เอาให้คนเจ้าของดูดิ
นี่ฮะแกเฮ้ยเจ๊ น้องน้องกาเบ็ดน้องกาเบ็ด
มึงอ่ะ
ที่กันกันพี่
อยากซื้อไปเลยเลย
เฮ้ยโอเคครับผมบ้านตัวไหนครับเบิ้งเรื่องนี้ จัดไปครับ
ชีวิตครับ